สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาถอดกิ๊บล็อก หัวโช้คของ Honda Wave ตระกูลเวฟที่เป็นหัวช็อคเป็น หัวโช้คเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ ถอดโดยไม่มีเครื่องมือพิเศษใดๆครับ เห็นคอมเมนต์ถามกันเข้ามาเยอะว่าถอดยังไงไม่มีเครื่องมือพิเศษถอดยังไงเครื่องมือพิเศษซื้อมาจากไหนแบบไหนดี วันนี้จะพามาถอดแบบไม่มีเครื่องมือครับง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่คุณมีตัวทีเบอร์แปดแล้วก็ ไขควงแบนตัวเล็กๆหรือว่าเป็น ลูกซี่ลวด เจียปลายเป็นไขควงแบนแบบผมก็ได้นะครับมาดูวิธีการถอดกันเลยครับ ถอดง่ายๆครับผม ตั้งโช้คขึ้น แล้วก็ตั้งตัวทีเบอร์แปด ใช้อะไรกดครับนะ ไม่มีอะไรยากเลยครับ วิธีการถอด โอเคครับ ออกมาแล้วครับผม วิธีการถอด ง่ายนิดเดียวครับกระแทกปุ้งเข้าไปปุ้งเข้าไป หลุดขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ถอดน็อตตัวนี้น็อตตัวนี้ก็เราก็คลายไว้ตั้งแต่ยังไม่ถอดกิ๊บล็อกนะครับเพื่อจะได้ง่ายในการถอด ถ้าไม่ออกจริงๆเราก็ต้องถอดกิ๊บล็อกก่อนแล้วก็ หาอะไรเข้าไปดันแล้วก็ขันครับ ในนี้ก็จะมีแหวนที่เป็นแหวนทองแดงครับกันน้ำมันรั่ว ใช้แหวนอื่นแทนไม่ได้นะครับ โอเคครับอุปกรณ์ในโช้คก็มีเพียงเท่านี้ ครับผม หากมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนทำคลิปครับผม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของช่างหำ DIY ได้นะครับขอบคุณครับ